มากันแล้วนะครับสำหรับตัวของติดขั้นสูงนะ โอ้โหบีบูย่านะครับโอ้โหซีซั่นนี้บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูตัวของผู้ชายก่อนนะโอ้ดูสิครับ สวยมากๆครับ เป็นตัวของอย่างแพ็กไมโครเวฟแมนนะอ้าวก็คือแพ็กเป็นแบบไมโครเวฟนั่นแหละครับ ดูตัวของเสื้อครับ มีแอนิเมชันเป็นเสื้อไฟนะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีเป็นไมโครเวฟนะครับ ข้างหลังก็มีเหมือนกันนะ โอ้โหสวยกางเกงแบบติดไฟหมดเลยอ่ะ คือคุ้มแน่ๆอ่ะ มันคุ้มตั้งแต่หัวแล้วอะครับ ทุกคนตอนเนี้ยนะ แล้วดูตัวของผู้หญิงครับ โอ้โหเอาดีเหมือนกันโคตรคุ้มอ่ะ แล้วดูดูท่า แล้วดูท่า เอ้ย พันเพชรเลยเนี่ย ก็จะมีท่าแล้วก็เป่านะโอ้โหกระเป๋าแบบโคตรสวยแล้วก็ระเบิดนะครับ แล้วโอเคครับ ผมจะสุ่มแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นห้าครั้งนะทุกคนห้าครั้งนะครับ ก็จะเป็นห้าครั้งโดยที่ไปครับ ครั้งแรกได้อะไร โอ้แล้วบัตรไม่มาให้ผมอ่ะ ไม่มาให้ผมสักอันเลยอ่ะ โอ้ บัตรขอบัตรหนึ่งใบได้ไหม จะได้ประหยัดโอ้ยบัตรมาสองเอาดี ทุกคน บัตรมาสองครับ ตอนนี้ บัตรมาสอง ขอบัตรอีกหนึ่งใบได้ไหม ตอนนี้เราเราเราลองมาแลกดูนะครับ เฮ้ย ผมมีแลกโทเค็นตอนนี้ อุ้ยผมมีเก้าสิบอันเลย เอ้าได้แล้วดิ โอ้โห ไม่น่าเลย โอ้โห ดูผมเสียเสียแค่สี่ร้อยจริงๆด้วย แล้วผมแบบยังเหลือเพชรอ่ะ ก็เปิด Booyah Pass ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่โอเค นะครับ เปิด Booyah ไปที่เรียบร้อยแล้ว เย้ Booyah พรีเมียมนะครับ โอเค ครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สามเองดูรับไปเลย มีอะไรบ้าง มีเสื้อผู้หญิง แล้วก็ เอ็ม พี ไฟ นะครับ เอ็ม พี สี่สิบ ขอโทษครับ เอ็ม พี สี่สิบ นะอู้แล้วดูดิ ต้องเก็บอีกยาวเลยนะครับ ตัวนี้ ไป เก็บอีกยาวเลยนะครับแต่เราลองใส่ชุดตัวผู้หญิงดูอาร์ตใช่ไหมทุกคน ผมได้ Booyah Pass เนาะ อู้สีทองด้วยนะ อุ้ยดีมากเลย นี่ ดีมากเลยนะครับ สวยมาก โอเคครับ ก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับผม CDAYMAN ด้วยนะครับ บ๊ายบาย